เคราะห์ถึงเศรษฐกิจที่ดูไม่สู้ดีเลยของเยอรมันซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปนะคะก็กลัวกันเดี๋ยวยุโรปจะเจอ Sick Man of Europe กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ผมคิดว่าคงไม่ได้รุนแรงเหมือนรอบที่แล้วแต่นั่นเป็นพวกกลุ่มประเทศที่แข็งแกร่งน้อยกว่าอย่างอิตาลีสเปนกรีซเป็นต้นถ้าเราจำกันได้นะฮะ แต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้อังกฤษเนี่ย suffer มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่อง Brexit ทำให้เศรษฐกิจซบเซา คือแย่จริงเป็นไปได้แต่ถึงเวลาเนี่ยเวลาฟื้นเนี่ยฟื้นเร็วมาก
ในฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะหรือว่าการลงทุนในจีนตอนนี้เนี่ยดร.ประเมินยังไงคะ
ผมว่ายังใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพราะว่าปัญหามันเยอะมาก ช่วงนี้คือช่วงที่อาจจะถูกกีดกันช่วงที่ฟองสบู่แตกในหลาย sector เพราะว่าไม่ได้ถูกควบคุมโดยทางการอย่างใกล้ชิดมากกว่า เงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใครต่อให้คนอเมริกันเองที่บอกว่ากีดกันจีนแต่ถ้าจีนถึงจุดหนึ่งมันถูกจริงๆแล้วมีคนจุดประกายรายใหญ่
ค่ะ
2-3 รายแรกเนี่ยผมว่าตามแห่เป็นฝูงเลย
เท่าที่เห็นเนี่ยนอกจากสตาร์ทอัพนะคะที่อิสราเอลแล้วก็บริษัทที่เป็นขนาด top ในอเมริกานะคะดูเหมือนว่ามุมมองส่วนใหญ่อนาคตหรือโอกาสมันยังอยู่ที่ตลาดหุ้นสหรัฐใช่ไหมคะอย่างยุโรปหรือว่าจีนเนี่ยดร.มอง2ตลาดนี้ยังไงให้น้ำหนักยังไงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเทรนด์ดอกเบี้ยที่มันจะเป็นขาลงไปทั่วโลกจีนอาจจะไม่แต่ยุโรปก็อาจจะใช่
ยุโรปนี่ผมเริ่มมองอังกฤษเหมือนกันเพราะว่า อสังหาริมทรัพย์นี่เรียกว่าแย่มานานนะครับ ผมเริ่มมองว่าปีหน้าอาจจะค่อยๆดีขึ้นนะอันนี้ก็จะเป็นโอกาสเหมือนกัน นะครับส่วนธนาคาร ในอังกฤษเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นนะจากการผ่อนคลายเรื่องดอกเบี้ย นะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้อังกฤษเนี่ย suffer มาจนถึงทุกวันนี้ก็คือเรื่อง Brexit นะ ทำให้ เศรษฐกิจซบเซาแล้วก็ tourism การท่องเที่ยวก็ แย่ลงแต่แน่นอนอังกฤษมีจุดเด่นเรื่องการศึกษานะครับเพราะนั้นก็ยังได้เปรียบอยู่ นะในอดีตผมเคยพาลูกค้าเนี่ยไปซื้อตึกที่อังกฤษหลายตึกเหมือนกันช่วง เศรษฐกิจตกต่ำตอนปี 2008 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยธนาคารก็ เริ่มขายสินทรัพย์ยกตึกออกมาเยอะ ตอนนั้นเป็นจังหวะที่ดีมากเพราะราคาถูกก็พาคนไทยหลายคนไปซื้อยกตึก นะครับหลังจากนั้นก็ผ่านไปสัก 4-5 ปีก็ขายทิ้งหมด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ว่า บางทีเราเข้าไปเป็นวัฏจักรอย่างเงี้ยเป็นรอบๆมันไม่เหมือนกับประเทศไทยนะ เวลามีปัญหาเนี่ยไม่มีของถูกมาขายเลย <laughs> คือมีการเสนอราคาแต่ไม่มีคนซื้อ สภาพคล่องไม่มี
ถูกจริงแต่ว่าไม่น่าซื้อ
ถูกไม่จริงฮะ
ถูกไม่จริงด้วย
ถูกไม่จริง <laughs> ผมยกตัวอย่างตึกหนึ่งนะฮะ ลูกค้าคนไทยผมตอนนั้นพาไปซื้อที่ ประมาณสัก54 ล้านปอนด์ ถือไปไม่เท่าไหร่ก็ขายทิ้งไปที่67 ล้านปอนด์ ตอนหลังจากเกิดโควิดเนี่ยตึกเดียวกันมาเสนอขายที่39 ล้านปอนด์ เพราะว่า คนเช่าสำนักงานเนี่ยหนีหมด work from home เพราะนั้นก็ไม่มีคนอยู่ในตึกก็กลายเป็นตึกร้างไป แต่ถามว่าถ้าคุณสร้างตึกนั้นใหม่มันแพงกว่า39 ล้านปอนด์แน่นอน แพงกว่าเยอะด้วยแต่ที่นั่นกลไกเสรีเลยฮะ เวลาขึ้นขึ้นจริงเวลาลงลงจริง นะครับหรือแม้กระทั่งศูนย์การค้า shopping mall ในอเมริกาเนี่ยมันล้าสมัยหมดแล้ว ในบางเมืองเนี่ยแทบไม่มีค่าเลยได้เพื่อนผมตระกูลของเพื่อนผม มีเป็นเจ้าของ mall อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์นะฮะ ตั้งแต่ช่วง online shopping มาตีตลาดเนี่ย shopping mall เนี่ยแทบไม่มีคนเดิน นะไม่มีคนเช่าเลยใน shopping mall เขาบอกว่าจะทุบทิ้งก็ยังเสียตังค์อีก จะขายพร้อมกับ shopping mall นั้นก็ไม่มีคนซื้ออีกเพราะว่าคนซื้อก็ต้องไปทุบทิ้งอีก นะสรุปแล้วก็ไม่รู้จะทำไงดี เพราะฉะนั้นเวลาธุรกิจเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าที่อเมริกาหรือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอเมริกาหรือที่ยุโรปที่อังกฤษเนี่ย ราคาสินทรัพย์เนี่ยปรับตัวขึ้นลงเร็วมากตามความต้องการของตลาด ไม่ใช่เป็นตลาดของผู้ขายแต่เป็นตลาดของผู้ซื้อ ของบ้านเรา อสังหาริมทรัพย์ชะลอตัวอย่างที่ทราบกันอยู่
ค่ะ
คอนโดยังคากันอยู่เป็นแสนห้องเนี่ยทั้งประเทศเนี่ย ทำไมคากันเยอะขนาดนั้น ขายไม่ออกเป็นแสนห้องเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง ถ้าราคาเหมาะสมเนี่ยก็มีคนซื้อไปหมดรับรอง นะครับ โควต้าต่างประเทศก็มีตั้ง 49% นะครับแต่บางทีผมคุยกับผู้ประกอบการก็บอกว่าคุณขายไปเถอะ คุณปกติคอนโดคุณตั้งมาร์จิ้นเนี่ย 30-40% อยู่แล้วอ่ะคุณขายเท่าทุนเนี่ยถ้ามีคนซื้อก็รีบสาธุรีบเอาไปเถอะ นะขาดทุนนิดหน่อยก็แต่ถ้าคุณแบกมาถึงทุกวันนี้ผ่านไป 3-4 ปีเนี่ยดอกเบี้ยปาเข้าไปเท่าไหร่แล้ว นะแล้วคุณยังขายไม่ออกอีกแล้วคอนโดคุณก็ล้าสมัยแล้วไม่มีใครเอา นะ100 บาทจริงๆคุณขาย70 บาท60 บาทณวันนั้นเนี่ยได้ทุนคืนมาก็ยังดีเอาเงินไปทำอย่างอื่น ถูกไหมครับ แต่ถ้าคุณแบกมาถึงวันนี้ไอ้70 บาทคุณจะไม่ได้แต่ต้น ใช่ไหม100 บาทแต่ต้นทุน70 บาทคุณจะกลายเป็น 80-90 บาทไปแล้วแล้วคุณจะไปขายใครอะนะแต่ว่าแน่นอนก็แต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ แต่ในส่วนของที่อย่างยุโรปนะคะ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงธุรกิจที่เราเห็นอย่างหนึ่งที่มันดูเหมือนว่าเป็นสัญญาณเสี่ยงค่ะ ดร.เห็นข่าวเรื่องของการปิดโรงงานของ Volkswagen นะคะ แล้วก็เห็นการวิเคราะห์ถึงเศรษฐกิจที่ดูไม่สู้ดีเลยของเยอรมัน ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปนะคะ ก็กลัวกันเดี๋ยวยุโรปจะเจอ Sick Man of Europe กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สุดท้ายมันลามไปมีปัญหาทั้งภูมิภาคอยู่ดีนะคะ ดร.กลัวตรงนี้ไหมคะ ปัญหาเรื่องของความสามารถในการผลิตเรื่องของโครงสร้างการผลิตในยุโรปโดยเฉพาะยิ่งเยอรมัน แล้วเดี๋ยวมันลามไปในประเทศอื่นอีกหรือเปล่า
ผมคิดว่าคงไม่ได้รุนแรงเหมือนรอบที่แล้วอ่ะแต่นั่นเป็นพวก กลุ่มประเทศที่แข็งแกร่งน้อยกว่าอย่างอิตาลีสเปน
ค่ะ
กรีซเป็นต้นถ้าเราจำกันได้นะฮะ แต่รอบนี้มันไม่ใช่ คือผมเชื่อว่ายังไงในโลกตะวันตกเนี่ยทุกอย่างมันกลับข้างได้หมด คือแย่จริงเป็นไปได้ แต่ถึงเวลาเนี่ย เวลาฟื้นเนี่ยฟื้นเร็วมากเพราะว่าเขาสามารถปรับโครงสร้างหนี้ขายสินทรัพย์ที่ไม่จำเป็นราคาถูกตัดทิ้งไป เรียกว่าตัดแขนตัดขาทิ้งแต่ขอให้มีชีวิตอยู่ นะฮะแต่ไม่ใช่อยู่แบบ คนป่วย ICU แต่ว่าแขนขายังครบไม่ใช่ยุโรปจะไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
อืม
แน่นอนไอ้โครงสร้าง ของการผลิตหรือภาคอุตสาหกรรมบางอย่างต้องเปลี่ยนอย่างเช่น EV จะมาแทนรถยนต์ที่ใช้น้ำมันอะไรเงี้ยมันก็แน่นอนมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอย่างเยอรมันผมยกตัวอย่างจะต้องแบกต้นทุนของ ผู้อพยพต่างประเทศเยอะแยะไปหมดอย่างเงี้ยซึ่งทำให้ชาวเยอรมันจริงๆเนี่ยไม่พอใจเหมือนกันอย่างที่พวกเราทราบว่าเป็นข่าวกันอยู่ นะครับ มันก็มีหลายเหตุผลนะเพราะนั้นถ้านโยบายทางด้านการเมืองเปลี่ยนไปบ้าง การปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นนะครับบริษัทที่ไม่ดีก็ต้องขายธุรกิจทิ้งหรือปิดโรงงานทิ้งอันนี้เป็นเรื่องปกติ จำได้ไหมอย่างสยามซีเมนต์บ้านเรายังเคยปิดโรงงานทิ้งเลย โรงงานที่ผลิตจอทีวีแบบโบราณน่ะเข้าใจใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้ ตู้ทีวีแบบเหมือนตู้ปลา นะฮะตอนนั้นมาเสนอขายเนี่ย PE 2 เท่าไม่มีใครเอาเลย ในที่สุดผ่านไปสิ้นปีต้องปิดทิ้งเลย ถูกไหมครับเพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเป็นจอแบน อันนี้เป็นตัวอย่าง
แต่ว่าคือแสดงว่าดรก็เชื่อว่าเขาจะตัดแขนตัดขานะคะหรือว่าคือจะปรับโครงสร้างให้มันผ่านไปได้นะสุดท้ายยุโรปจะข้ามปัญหาส่วนนี้ไปได้
อันนี้คือส่วนหนึ่งนะฮะแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า อย่าลืมว่า นโยบายการเมืองก็สำคัญ นะ ต้องดูว่า เขายังจะเอื้อให้ ชาติต่างๆเนี่ยสามารถมาอยู่อาศัยแล้วก็กินภาษีประชาชนก็ได้หรือเปล่า อันนี้ก็สำคัญนะเพราะอันนี้คือต้นทุนที่ประเทศเขาแบกไว้ นะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลเหมือนกันที่จริงๆทรัมป์ก็ไม่อยากให้คนเหล่านี้เข้ามาทำให้คนเสียภาษีอย่างถูกต้องชาวอเมริกันทั้งหลายต้องมาแบกรับภาระพวกนี้เยอรมนีเป็นประเทศที่แบกรับ ผู้อพยพต่างประเทศนี่เยอะมาก
ค่ะ
เรียกว่าใจดีเลยแหละใครมาก็เชิญเชิญเชิญเข้ามา จนตอนนี้คุณเข้าไปเดินนี่ก็จำไม่ได้ว่านี่มันประเทศอะไรกันแน่
งั้นด้วยโครงสร้างเศรษฐกิจที่ก็เปลี่ยนไปด้วยขีดความสามารถในการแข่งขันก็เปลี่ยนนโยบายการเมืองก็อาจจะมีผลนะคะความน่าลงทุนของหุ้นยุโรปในมุมมองของดร.ก้องเกียรติเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วป่ะคะมันจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่เคยเป็นแบรนด์ผลิตยักษ์ใหญ่หรือกระทั่ง Luxury Product ที่ดร.บอกว่ามันก็กระทบจากกำลังซื้อของจีนที่ drop ลงมาด้วยเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นช่วงๆมากกว่าถ้าคนจีนมีสตังค์ ซื้อมากขึ้นเนี่ยผมว่าก็กลับมาคือแบรนด์พวกนี้เป็นแบรนด์ระดับโลกไม่ใช่ระดับยุโรปหรือระดับประเทศ นะฮะอันนี้ผมคิดว่าไม่เป็นไรก็มันเป็น cycle ขึ้นขึ้นลงลง นะครับหรือแม้ธุรกิจบางประเภทซึ่งมันอยู่ได้ด้วยตัวมันเองอย่างธุรกิจประกันภัยประกันชีวิต ของยุโรปเนี่ย มันก็อยู่อย่างนั้นตลอดนะฮะมันก็มีกำไรดีมีเงินปันผล 5% โดยประมาณเนี่ยไม่ว่าเป็น Swiss Re Allianz นะฮะ AXA บริษัทชั้นนำของยุโรปเนี่ยอยู่ได้ทั้งนั้นนะฮะ หรือธนาคารก็ เรียกว่าดีขึ้นดีขึ้นเยอะ นะจากสภาพเศรษฐกิจที่คนมองว่าเริ่มฟื้นตัวในยุโรป อย่างธนาคาร ING พวกเราก็รู้จักกันดีหุ้นก็ perform ธนาคารบาร์เคลย์ของอังกฤษโอ้หุ้นขึ้นมาเยอะเลยปีนี้ก็แสดงว่าเนี่ยคนเริ่มมองไปข้างหน้าแล้ว นะครับว่าอังกฤษเขาค่อยฟื้นแล้วถ้า ธนาคารฟื้นเนี่ยมันเป็นสัญญาณว่า ธุรกิจหลักๆในประเทศเนี่ยน่าจะฟื้นถูกไหมครับอันนี้ต่างหากที่เราดูอยู่แต่ก่อนหน้านั้นต้องยอมรับว่าพอเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ย หุ้นธนาคารนี่แย่มาก นะแต่หุ้นประกันกลับไม่แย่นะ
ค่ะ
ไม่ได้แย่มากเท่ากับธนาคารประกันนี่จะทรงๆซึ่งก็ถือว่าเก่ง นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามองวันนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าเป็นยุโรปผมยังให้ความสนใจกับ2กลุ่มนี้ นะครับแล้วก็แน่นอนก็ยังจับตาดูกลุ่ม Luxury Brand ถ้าจีนฟื้นตัวขึ้นมา แต่อย่าลืมว่าผู้ซื้อรายใหญ่จริงๆเนี่ยคืออเมริกา แล้วก็ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีใต้ นะนอกเหนือจาก ฝรั่งเศสเอง นะครับ อันนี้ต่างหาก
ค่ะทีนี้คือฝั่งของจีนบ้างค่ะดร.มีแฟนคลับถามก็เยอะเหมือนกันนะคะดร.ประเมินหุ้นจีนยังไงบ้างสถานการณ์ตอนนี้เศรษฐกิจของเขาโต ช้ามากนะคะการฟื้นตัวนี้ดูเหมือนติดปัญหาทั้งเรื่องของความเชื่อมั่นผู้บริโภคปัญหาอสังหาริมทรัพย์ที่ยังแก้ไม่ตกแม้ว่ารัฐบาลจะพยายามใช้หลายท่าแล้วก็ตามนะคะในฝั่งของตลาดหุ้นจีนนะคะหรือว่าการลงทุนในจีนตอนนี้เนี่ยดร.ประเมินยังไงคะ
ผมว่ายังใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะฮะเพราะว่าปัญหามันเยอะมากผมยกตัวอย่างนะ อสังหาริมทรัพย์ของจีนเนี่ยจริงๆยังไม่ได้ถูกขายแบบ discount เยอะๆเหมือนที่เกิดขึ้นในยุโรปหรือในอเมริกา นะครับ มีแต่กำลังรอแบงค์ยึดอยู่บ้าง หรือว่า รอตีราคาใหม่แต่คนขายก็ยัง ไม่ต้องการขาดทุนเอางี้ดีกว่า ผมไปดู ตึก ของคนจีนนะตึกใหญ่ ตึกที่อยู่อาศัยใหญ่มากเลย2ตึกเนี่ย ที่แคลิฟอร์เนียนะในเมืองซานเปโดร นะ ถือว่าเป็นตึกที่ใหญ่สุด2ตึก เขาจะขายพอเปิดราคามา 300-400 ล้านเหรียญเราก็บอกไม่มีใครเอาหรอกตึกอย่างเงี้ย นะคุณเล่นบวกกำไรไปด้วยทั้งที่รู้ว่าตัวเองกำลังจะถูกแบงค์ยึดเพราะไม่มีตังค์ นะถ้าแบงค์ยึดอาจจะเหลือแค่100 กว่าล้านเหรียญ ไม่ใช่400ที่คุณเปิด ถูกไหมครับอันนี้ต่างหากก็แสดงว่าไอ้ process หรือขั้นตอนในการยึดทรัพย์เพื่อขายทอดตลาดเนี่ย ยังเกิดขึ้นอย่างช้าๆนะครับคือหลายประเทศที่ฟื้นตัวยากเนี่ยก็ สาเหตุอันนี้แหละ นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คงใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งอันนี้ก็แน่นอนกระทบฐานะของธนาคารที่ปล่อยสินเชื่อให้บริษัทเหล่านี้ผู้ถือหุ้นที่เสียหายจากหุ้นเหล่านี้ทำให้ต้องไปขายหุ้น sector อื่น เพื่อเอาเงินมาเยียวยาตัวเองใช่ไหมฮะบางทีขาดทุนหุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็ต้องไปขายหุ้น sector อื่นที่ดีกว่า เพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายเป็นต้น
ค่ะ
อันนี้ต่างหากที่ทำให้ตลาดหุ้นมัน จะใช้เวลาแต่มันก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะตลาดหุ้นจีน นะครับ ผมดูอย่างแม้กระทั่งการใช้จ่ายของ คนจีนที่ไปเมืองนอกเอาแค่หมาเก๊าใกล้ๆเลยดูตัวเลขคนที่ไปใช้จ่ายในคาสิโนในหมาเก๊าเนี่ย ไม่ได้ดีเลย นะแล้วหุ้นพวกนี้ก็ตกมา 40-50% ราคาหายไปครึ่งหนึ่งอะเมื่อเทียบกับต้นปี ก็แสดงว่าคนยังไม่ใช้จ่าย คืออาจจะไปเที่ยวแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรไปดูนิดหน่อยแล้วก็กลับ นะครับ ตรงนี้ต่างหากก็แสดงว่าเป็นการใช้จ่าย Luxury Brand ก็ไม่น่าจะดี นะเศรษฐกิจทั่วไปก็ไม่น่าดีเพราะคนไม่ค่อยมีเงินออม นะครับเศรษฐกิจค่อนข้างลำบากเพราะนั้นถามว่า ใช้เวลาอีกนานไหม ตอบยากเหมือนกันนะ ตอบยากเหมือนกันแต่บาง sector มันก็เริ่มฟื้นบ้างนะครับอย่างเช่นพวก online shopping บางอย่างหรือร้านอาหารบางประเภทก็เริ่มดีขึ้นบ้าง นะครับราคาหุ้นกระเตื้องอันนี้เป็นตัวผลประกอบการก็ออกมาค่อยๆดีขึ้น นะครับหรือบริษัทที่อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่อย่าง บริษัทเกมอย่าง Tencent นะครับมันก็ค่อยๆดีขึ้นมาดี ปีนี้ยังขึ้นนะรู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดปีนี้ยังเป็นบวกอยู่ นะครับ ก็จะเป็นแล้วแต่ sector นะครับแต่ผมคิดว่าถึงจุดหนึ่งอย่าลืมนะข้อเท็จจริงของตลาดหุ้นก็คือว่า อะไรที่ถูก มันจะอยู่อย่างนั้นนานเกินไปไม่ได้ ในที่สุดก็จะมีเงินเข้ามา ต่อให้คุณบอกว่าคุณไม่ชอบประเทศนี้ เงินเนี่ยไม่เข้าใครออกใคร ต่อให้คนอเมริกันเองที่บอกว่ากีดกันจีนแต่ถ้าจีนถึงจุดหนึ่ง
ค่ะ
มันถูกจริงๆแล้วมีคนจุดประกาย รายใหญ่ 2-3 รายแรกเนี่ยผมว่าตามแห่เป็นฝูงเลย นะครับ ก็ไม่ต่างกับตลาดหุ้นไทยอ่ะ ที่จุดยังไงก็จุดไม่ขึ้นในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่รอบนี้พอตามแห่นี่ก็มากันเลย นะครับทุกคนอั้นมานาน นะครับเพราะนั้น ผมว่าตลาดหุ้นจีนก็ไม่ ได้จบเพียงเท่านี้ ยังมี chapter ต่อไปที่คิดว่า มันจะฟื้นได้นะครับผมยังเชื่อในศักยภาพของคนจีน นะว่าสามารถ นำพาธุรกิจ ไปสู่จุดรุ่งเรืองได้เพียงแต่ว่าแน่นอนช่วงนี้คือช่วงที่ อาจจะถูกกีดกันช่วงที่ฟองสบู่แตก ในหลาย sector เพราะว่าไม่ได้ถูกควบคุม โดยทางการอย่างใกล้ชิด มากกว่า ก็คงไม่ต่างกับประเทศไทยในอดีตนะ ใช่ไหมฮะที่ปล่อยกู้อสังหาจนเสียหายกันหมด นะครับไม่ต่างกัน
ค่ะ แต่คือถ้าจะมองหาธุรกิจที่มี potential นะคะในการที่จะไปต่อได้ในอนาคตนะคะกับภาพของเศรษฐกิจที่ปัจจุบันนี้อาจจะยังขลุกขลักแต่อนาคตเนี่ยพอปลดล็อกแล้วมันโตได้นะคะดร.มองไปถึงธุรกิจไหนในตลาดหุ้นจีนคะตอนนี้
ผมว่าไม่หนีไม่พ้นเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวอุปโภคบริโภคนะฮะอุปโภคบริโภคเพราะว่าประชากรเยอะ นะอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ก็ดีร้านอาหารก็ดี นะฮะการท่องเที่ยว สิ่งเหล่านี้มันก็คือการใช้เงินนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องเทคโนโลยีอันนี้ชัดเจนนะเพราะนั้นก็หนีไม่พ้นบริษัทใหญ่ๆอย่างเช่น Tencent Xiaomi อะไรพวกนี้นะฮะอาลีบาบาเป็นต้น นะครับ ก็คงหนีไม่พ้นพวกนี้แต่ก็ต้องดูตัวเลขก่อนที่จะไปลงทุน นะแล้วก็ดูแนวโน้มว่าธุรกิจเป็นยังไง นะครับแต่ชื่อพวกนี้คือเป้าหมายของนักลงทุนโดยรวมอยู่แล้วนะครับ
ค่ะนักลงทุนตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นนะคะเขาก็จะมีคำถามอยู่2อย่างนะคะคือรอให้ฟื้นรอบทใหม่เริ่มต้นขึ้นนะคะเขาค่อยเข้าไปเพราะว่าที่ผ่านมาหลายๆคนยังติดดอยอยู่นะคะหรือว่าบางคนก็มองว่าจังหวะที่ไม่มีใครเหลียวแลนี่แหละนะคะมันเป็นโอกาสทองยามที่ทุกคนกลัวเนี่ยมันก็เป็นโอกาสนะคะดร.เชื่อในทฤษฎีไหนมองแนวไหน
คือของทุกอย่างพอถูกมันจะมีคนเข้าอ่ะแต่เข้าเมื่อไหร่เท่านั้นเองตรงนี้คือคำถามใหญ่
ค่ะ
นะคือเข้าเร็วไปก็ต้องนั่งรอปีหนึ่ง6 เดือนอาจจะนานไป ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มองว่ามีคนเข้าแล้วเทรนด์มันเริ่มดีขึ้น ค่อยตามอันนั้นจะง่ายกว่า
เดี๋ยวค่อยตาม
จ่ายแพงหน่อยไม่เป็นไร แต่ขอให้เห็นเทรนด์ชัดนะเหมือนกับ1
อืม
เดือนที่ผ่านมาใช่ไหมหลายคนรอหุ้นไทยมาเป็น10 ปีเมื่อไหร่จะขึ้นสักที
ค่ะ
พอเดือนที่แล้วตอนขึ้น อาทิตย์แรกก็ยังไม่รู้ว่าจริงไหมจริงไม่จริง ไม่รู้ขึ้นจริงหรือเปล่าแต่พอ เริ่มขึ้นแบบ across the board นะฮะ หุ้นใหญ่ๆขึ้นหมดหุ้นขนาดกลางขึ้นหมดหุ้นเล็กก็ยังขึ้นอีกอะไรเงี้ย นี่แสดงว่า ของจริงมาแล้ว